สวัสดียามเช้ากับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ปากกวาวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับบ่อราคา 6,000 บาท น้ำแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเอาปลาแล้วนะครับ น้องเวียพร้อมยังครับ พร้อมก็ลงเลยครับ ตะกร้าลงไปด้วยอีกอันหนึ่ง น้องพงตักเลยครับ โอ้ นั่นครับ เห็นไหมครับ ปลาสร้อย ปลาสร้อยเยอะอยู่นะครับ โอ้ ที่เห็นขาวๆนี่ปลาสร้อยหมดเลย อาโล อาโล เดือดแล้วครับ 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 ปลาสร้อย ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาหลายอย่างอยู่ครับ มีให้น้องๆตักแล้วนะครับ อาโล คุณผู้ชมดูครับ โอ้โห ปลาสร้อยนะครับ โอ้ ผมว่าปลาสร้อยน่าจะเยอะอยู่ครับ มีอยู่นะครับ มีอยู่ มีอยู่ โคลนลึกมากนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้น้องเวียกับน้องพงษ์แทบจะขยับไปไหนไม่ได้ละ <laughs> มาตักอันนี้ไหม มาตักด้านข้างอ่ะ อ๋อ ขยับไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ ติดละ ติดโคลนละ อาโล ตักใส่ ตักใส่ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ปลาสร้อยนะครับ อ๋อ โธ่ ตัวใหญ่มากครับ มา ตีมา ทางนี้มา โลโล นี่ครับ โอ้ ผมว่าเดือดอยู่นะครับ เดือดอยู่ ปลาถือว่าเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ ต้องรีบเก็บปลานะครับ ลอยละ ลอยหมดละ สุดยอดจริงๆ โอเค ตักเลยครับ ป๊าบ แจม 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 น้องเวียครับ มาทางนี้มา ออกมาได้ไหม ตักทางนู้นก็ได้ แต่ว่าต้องทำเวลาหน่อย ปลาเยอะอยู่ อ๋อ ปลาสร้อย ปลาตะเพียนครับ ตักอย่างเมามันเลยครับ โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่อยู่นะ ปลาตะเพียนใหญ่อยู่
ตัวนี้เหรอ
ตัวนู่นน่ะ เป็นกิโลอ่ะ
นี่เจอของดี
ปลากดตัวใหญ่ซะด้วย ปลากดตัวใหญ่นะครับ หลานได้ ตัวเกือบโลครับ น้องเวียตักให้ไวครับ ต้องทำเวลาหน่อย นู่น ปลาเยอะ ปลาเยอะอยู่ เออ นั่น เอาละ เอาละ ปลาใหญ่ นี่ ปลาบึก เอาละ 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 ตะเพียนกะ โน่นครับ ที่หลานเพียบเลยครับ อะไรครับพ่อหนุ่ม อะไรครับเมื่อกี้ ตะเพียนกะ
ตะเพียนครับ
ไหนมาโชว์หน่อยสิ ตัวใหญ่มากเลยเหรอ
ใหญ่อยู่ครับ แต่ไม่ค่อยใหญ่
โลกว่าอยู่นะเนี่ย ถือว่าใหญ่ ถือว่าใหญ่ ตะเพียนโลครึ่งนี่ถือว่าใหญ่แล้ว แย่แต่หัว ลึก
ทำไมไม่บอกว่าดี
Iba pho na le yo mu ma do te ba pho le yo na che.
ลมจิเสีย อันนี้ตะกร้อก็พูดเดียว
ลุยกันต่อจ้ายกที่2เมื่อกี้เอาปลาไปเก็บแล้วนะครับ2ตะกร้า
เอาดิ
ก็เว้ย
เอาลูกตอมจีเนี่ยเลย
นี่น้องพงครับน้องพง ปลาบ้าน้อย
ปลาช่อน
ซอยเยอะอยู่เนาะที่เนาะ อ๋อลอ
ช้านี่
อาโถอาโถ โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดอยู่สุดยอดอยู่ โอ้คุณผู้ชมครับปลาสร้อยงามแต๊ะ
ไม่เอาตี ปลาบึกน้อย
อาโลอาโล อาโล สุดยอดครับ บ่อนี้กระโหมีเนาะลุงเนาะ กระโหใหญ่มีเนาะบ่อนี้เนาะ เดี๋ยวได้สตาร์ทละ
ไป มา
นี่ ขึ้นเก็บ อันนี้ขึ้นเก็บปลารอบที่2แล้วครับ ตะกร้าหนึ่งก็ตีไปประมาณ20โล20โลนะครับ ปลาในกระชัง รวมๆกับที่กำลังขึ้นไปตอนนี้ก็น่าจะ 60-80 โลครับ 有哪这个？
啊？
这边哪里？มาแล้วครับโคลนครึ่งตัวนะครับ
你那差不多，那买
ตีล้างก่อนนิดนึงเนอะ
这个要不也嘛，那个咱要来个，我好了来你来。
ฮะโอ้ปลาบูตัวใหญ่ โอ้มีปลาบูด้วยตัวใหญ่เลย
จับไปดิจับไปดิ
อ๋อปลาบึกมีสองตัวเหรอ เพราะว่ามีตัวหนึ่ง หรือว่าตัวเดียวกัน
เอา
ลูกปลาสร้อย
ว่าก็ถึงเมื่อกี้เลย
ใช่เนี่ยตัวหนึ่ง ปลาบึกครับผม
ตอนนี้ก็หัวใหญ่ โอ้นี่ อันนี้อ่ะเจอ
ปลาบู
โอ้โอ้ปลาช่อน
นี่ปลาช่อน มานี่แล้ว ได้แล้วกันโอ
ตัวนี้สวย้
ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ โอเคเกือบโล
ก็หลายตับไปอย่างนี้ตาถาเลย
ออกแล้ว ครับผมไม่เป็นอย่างนี้
อาโลอาโล โอเค
พี่เตจ้า
อาโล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 ปลานิลน้อย
ปลาบึก
ตอนนี้ก็ปลาอะไรนั่นอ่ะ
ปลาบึกน้อย
รีบตักเลย
แหลมตรงข้างหลังด้วยล่ะ
อาโลอาโล ตักกระจุยกระจายเลยครับ
ปลาบึกน้อยยังไม่ได้
ก็บุญยังเลยอ่ะ
มาคืนยังไม่งั้น
ใช่ เอา ตักให้ไวเลยเด้อก่อนที่น้ำจะมา ภูเขาตะแก้วลงมาเลย
嗯。
สองปะบุ ไอ้บ่ดอกคอ
น้องเวีย เอาปลานิลตัวนี้หน่อย ตัวเป้งๆหน่อย แล้วก็ปลานั่นน่ะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บปลาน้อยอยู่นะครับ ปลาเล็กปลาน้อย ปลานิลส่วนใหญ่เป็นปลานิลนะครับบ่อนี้ แล้วเป็นปลานิลไซส์ที่ขายยากซะด้วยนะครับ ไม่มีปลาบึกน้อยนี่ ตรงตะกร้า น้องเวียครับ ปลานี่ขึ้นหน่อย เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นละ
กูสอนตะกร้าสีน้ำเงินมานะ
และนี่ก็คือ บ่อต่อไปของลุงพันธ์นะครับ ที่เราจะสูบนะครับ บ่อของลุงพันธ์นี้เราเหมาในราคา 6,000 ทุกบ่อเลยนะครับ แต่ว่าลุงแกไม่ให้เราขาดทุนนะครับ บ่อไหนที่ขายได้ไม่ถึง 6,000 ลุงแกก็ช่วยลดราคาให้นะครับ นั่นแหละครับ ลุงเขาใจดีมากนะครับ มีบ่อนี้ มีบ่อนู้น แล้วก็แถวข้างหน้าอีก2บ่อนะครับ รวมเป็น4บ่อนะครับ ยังเหลืออีก4บ่อนะครับของลุงพันธ์ ก็สูบไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมด และนี่คือปลาที่พ่อได้มาเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมให้หลานๆ3คนไปหาปลาตรงนู้นแต่ว่า ได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยว มาดูที่พ่อไปหามาคนเดียวครับ ปลาบูใหญ่ๆเลยนะครับ ปลาช่อนปลาบูโอ้โห เดี๋ยวมาดูครับ ลูกปลาช่อนไซโลมาก่อนเลยครับ อ๋อลูกปลาบู อ๋อลูกปลาบูตัวใหญ่มากครับ
干了我怎么你？
โอ้ปลาบูไซโลนะครับ อ๋อโธ่3ตัวครับ แล้วก็ปลาช่อน แต่ว่าปลาช่อนมันผอมทุกตัวเลยนะครับ มีแต่หัว แต่ปลาบูนี่สุดยอดจริงครับ 4ตัวก่อน 4-5 ตัวนะครับ โอ้โห
ไปตักน้ำมา
พูดมากมึงเลย
ตะกร้านี้ปลาสร้อยนะครับ ตะกร้านี้ตะเพียนครับ แล้วก็ปลานิลกับยี่สกอยู่ตรงนี้ นี่ครับปลาเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นพวก ปลาไม่ค่อยมีราคานะครับ ปลานิลก็ไม่ใหญ่ นะครับ ปลาจีนก็มี ปลาบึกมี3ตัวนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ2ตัวนี้น่าจะตัวละ2โลกว่า3โลครับ ส่วนตัวนี้น่าจะโลเดียว ปลาเยอะอยู่นะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีราคาครับ
ตัวนี้จะรอดมั้ย จัดไป
ถามอันนี้ดู ถามพี่ระบือ <laughs> เขาอาจจะตอบได้ ปลาบูตัวใหญ่แบบนี้
ปลาตะเพียนตัวใหญ่
อ๋อมี ปลาบูตัวโลตัวโลครับ
มีกี่ตัวนะ
น่าจะมี3ตัว แล้วก็นี่ ปลาเพี้ยใส่เลยปลาเพี้ยวันนี้ไม่ค่อยใหญ่ก็เลยชั่งให้กับปลาบู60 บาท มาชั่งทางนี้ ปลาสร้อยมีแต่ตัวใหญ่นะครับ ยกคือเรื่องตัดบัตรได้กัน ช่างอ่ะ เดี๋ยว อันนี้บัตรได้จังเลยเหรอ อ๋อช่างแล้วใช่ไหม
ยังปนี้ ช่างแล้วใช่ไหมช่างแล้ว
เท่าไหร่เมื่อกี้
30
อ๋อโอเคโอเค
ใส่ตะกร้าสีน้ำเงิน